สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการยุติธรรมจำง่าย รายการที่นำเสนอศัพท์ทางกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมที่จะมาขยายความให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้ออยขอเสนอคำว่า สิทธิแรงงาน สิทธิแรงงานคืออะไร และถ้าถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม ลูกจ้างจะมีสิทธิอะไรบ้าง สิทธิแรงงานหมายถึง สิทธิของผู้ใช้แรงงานในความสัมพันธ์ระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง ทั้งสิทธิทางกฎหมายและสิทธิมนุษยชน เช่น อัตราการจ้างงาน จำนวนชั่วโมงการทำงาน สภาพแวดล้อม และความปลอดภัยในที่ทำงานเป็นต้นค่ะ และในกรณีที่ถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม หรือไม่มีเหตุอันสมควร ลูกจ้างมีสิทธิดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้รับค่าชดเชย กรณีเลิกจ้าง สำหรับลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันขึ้นไป ส่วนจะได้รับในอัตราเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการทำงาน ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สอง ได้รับค่าชดเชยพิเศษ กรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการ ข้อ สาม ได้รับค่าชดเชยพิเศษ กรณีนายจ้างปรับปรุงหน่วยงาน โดยนำเครื่องจักรมาแทนกำลังคน ข้อ สี่ ได้รับสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ในกรณีที่นายจ้างไม่แจ้งกำหนดให้ทราบล่วงหน้า และข้อ ห้า ได้รับค่าเสียหายจากการเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมประชาสัมพันธ์ และสถาบันฝึกอบรมด้านทรัพยากรมนุษย์นะคะ